วันนี้ณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี เขตราชวิถี เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมหลวงอรจิตราสนิทวงศ์เชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทาน อาทิ ข้าวสาร นมกล่องจิตรลดาจากโครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา น้ำดื่ม เครื่องปรุงรสประกอบอาหาร และอุปกรณ์ทำความสะอาด มอบให้แก่เด็กและเยาวชน และเจ้าหน้าที่ของสถานสงเคราะห์เด็กหญิง บ้านราชวิถี รวมจำนวน สามร้อยหกสิบสี่ คน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกหมู่เหล่า เพื่อให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีสุขภาพจิตแจ่มใส และมีภาวะโภชนาการสมตามวัย อันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมจึงทรงรับเป็นพระราชภารกิจที่สำคัญในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร และพระราชทานความช่วยเหลือมาโดยตลอด อันนำมาซึ่งความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลืออย่างหาที่สุดมิได้ สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีถือกำเนิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เพื่อเป็นสถานสงเคราะห์เด็กยากไร้ที่ขาดผู้ปกครอง รวมถึงเด็กที่บิดามารดามีรายได้ไม่พอเลี้ยงดู เดิมตั้งอยู่ที่ถนนบำรุงเมือง ตำบลสวนมะลิ ต่อมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้ย้ายมาตั้งบนที่ดินทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่ตำบลทุ่งพญาไท นับเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกของประเทศไทย ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนอยู่ในความดูแลจำนวน สามร้อยเอ็ด คน มีเจ้าหน้าที่จำนวน หกสิบสาม คน